ฤดูกาลชมซากุระที่อาลีซานเริ่มแล้ว ดอกซากุระเบ่งบานเต็มภูเขา ฝ่ายจัดการดูแลอุทยานแห่งชาติอาลีซานเมืองเจอี้เผยว่า ฤดูกาลชมดอกซากุระที่อาลีซานเริ่มแล้ว มีเส้นทางชมดอกซากุระในหลายจุด มีทั้งดอกซากุระพันธุ์สีชมพูอ่อน สีชมพูเข้มและสีขาว ซึ่งดอกซากุระที่อาลีซานจะเบ่งบานไปจนถึงวันที่ 10 เมษายนนี้ รถไฟหัวรถจักรไอน้ำที่วิ่งผ่านอุทยานแห่งชาติอาลีซานอย่างช้าๆ ช่วยเพิ่มบรรยากาศการชมดอกซากุระในฤดูกาลนี้ให้มีชีวิตชีวามากขึ้น ดังนั้นประชาชนที่เดินทางมายังอุทยานแห่งชาติอาลีซานในช่วงนี้ นอกจากจะได้ชมความงดงามของดอกซากุระหลากหลายสายพันธุ์แล้ว ก็ยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรม งานแสดงศิลปะดอกซากุระ ชมการแสดงเต้นรำพื้นเมือง และกิจกรรมสนุกสนานอีกมากมายที่จะจัดขึ้นตลอดช่วงเทศกาลชมซากุระ เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนมณพรชัยวุฒิทีมข่าว Rti ภาคภาษาไทยรายงาน